วันนี้มาร่วมงานกับ
ของพี่เอ
คนที่ตกเป็นข่าวกิ๊กกันอะไรอย่างนี้เป็นไง
เออเป็นไงฮะ
ดีค่ะ เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ จริง ๆ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเท่าไหร่ พอเจอก็มีเรื่องถามไถ่เยอะค่ะ
เจอกันวันนี้มีเขินๆกันบ้างไหมคุณ มีเขินๆกันไหม
คะ ไม่เขินแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราไปทักก่อนหรือว่าเขาให้เขาร้อยเขาทักมาก่อน
อุ๊ยเราเป็นรุ่นน้องเราเจอกันเราก็สวัสดียกมือค่ะ
จริงๆเราทราบมาก่อนอยู่แล้วนะคะว่าต้อง
ทราบค่ะ
รู้สึกดีแบบนี้ลมหวนจะกลับมา return อะไรอย่างเงี้ย
หวน
<laughs> ไม่มีค่ะ เป็นพี่ชายที่น่ารักก็ถามไถ่เรื่องละครถ่ายเป็นยังไงเพราะว่า on air พร้อมๆกันเนาะพี่เขา on วันจันทร์อังคารหนู on วันพุธพฤหัสอะค่ะ
ก็ต่อเนื่องกันเลย
ใช่ค่ะไม่จิ้มหน้า <laughs>
อ่ะ
หลังจากมีข่าวด้วยกันการวางตัวมันเปลี่ยนไปไหมคะปุ๊ก
ไม่เลยค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าจริงๆเราก็เหมือนคนธรรมดาคนนึงอะค่ะที่แบบเหมือนวันหนึงเรามีโอกาสได้รู้จักกันพอวันหนึงเรากลับมาเจอกันเราก็แบบถ้ามันมัวแต่มานั่งเกรงเราก็คงทำงานลำบากอะค่ะแล้วเราเป็นรุ่นน้องเราก็ต้องเข้าหารุ่นพี่อยู่แล้วอะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเรามีหนุ่มคุยอยู่แล้ว
<laughs> ก็คุยปกติค่ะ
มีข่าวว่าไปแอบไปกินข้าวกับไมค์ด้วยนอกวงการว่าไงบ้างปุ๊ก
กับไม้ภัทรเดช
ไม่ได้แอบค่ะ <laughs> ก็ไปทานข้าวกันปกติค่ะพอดีว่าวันนั้นถ่ายรายการเสร็จปั๊บถ่ายรายการด้วยกันแล้วตอนเย็นแล้วก็มีแบบไปทานข้าวรวมกันหลายคนค่ะ
เรามีกระแสจิ้นอยู่แล้วอย่าปินไปแอบไปกินข้าวกันอีกอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะไมค์เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะ
แล้วคุยของเราล่ะที่คุยอยู่เขาจะว่าไง
ก็เขาก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะก็คงแบบไม่ได้มีสิทธิ์หึงอะไรแล้วที่สำคัญเลยเราก็ทำงานค่ะ
เขาไม่ถามไหมครับว่า คนเชียร์ให้จิ้นนอกจออะไรอย่างงี้กับไมค์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถามนะคะ
เมื่อไหร่จะเปิดตัวกับแฟนหนุ่มนอกวงการครับ
ยังดีกว่าค่ะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
เขาไม่ถามเรื่องข่าวเราไหมครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเรามโนอะไรอย่างเงี้ย
มโน
ฮะ
ที่ไป
เรา
ว่ามโนเราไปกินข้าวกับหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
คิดไปเองว่ามีแฟน
เขาก็คงดีใจที่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย <laughs> ไม่ค่ะก็ไม่ได้คุยเรื่องข่าวค่ะจริงๆหนูว่า เขาก็ต้องคือหนูเหมือนเรามีโอกาสได้เหมือนเจอพี่ๆนักข่าวบ่อยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คงมีอะไรแบบ หลายๆครั้งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าพี่เขาไว้ใจเรารู้จักเราแล้วเขาก็คงไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซีเรียสไม่เคยถามเรื่องนี้เลยอะ
แสดงว่าเขาก็ไม่อยากเปิดตัวกับสื่อเหมือนกัน
ไม่หรอกค่ะจริงๆหนูอย่างที่หนูบอกว่าหนูต้องการเวลา เหมือนแบบบางทีเราก็เป็นลูกผู้หญิงอะค่ะมันก็ไม่อยากรีบไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
นานเมื่อไหร่ครับถึงจะได้เปิดตัวกัน
หุยมีเวลาด้วยเหรอ
เออแบบว่าเราต้องตั้ง
ต้อง mark ไว้ใช่ไหม
ต้องมีระยะเวลา
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะไม่ได้แบบ mark เวลาไว้ <laughs> ในปฏิทินไม่มีค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะ
ต้องความสัมพันธ์ถึงระดับไหนถึงจะเปิดตัวแล้วล่ะทีนี้อะไรเงี้ย
ให้จริงๆตอบแบบดาราเลยอ่ะให้เวลาจริงๆพี่ค่ะว่าให้เวลามันจริงๆเพราะว่าหนูว่าทุกๆอย่างคือความเข้าใจเราต้องใช้เวลาค่ะ
ปุ๊กครับขออีกเรื่องหนึ่งมันมีเหมือนว่ามีสื่อลงเกี่ยวกับว่านางเอกเบอร์ต้นวิกหลายสีทำพฤติกรรมแย่ในกองถ่ายไม่สุงสิงกับใครแล้วก็เวลาจะถึงถ่ายทำละครก็มีบ้านส่วนตัวแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว
อะไรเงี้ย
นี่มันหนูเลยนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ยค่ะจริงๆก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปตามรายการหลายๆครั้งแล้วว่าแบบคือเราเหมือนเป็นนักแสดงอะค่ะเราถ่ายละครหลๆเรื่องอะไรเงี้ยบางครั้งเราต้องใช้สมาธิในการทำงานแต่ถามว่าพฤติกรรมแย่ไหมหนูเชื่อว่าพี่ๆทีมงานน่ารักและเข้าใจในสิ่งที่เราตั้งใจทำงานออกมาซึ่งทุกวันนี้คือทุกคนน่ารักกับหนูมากอะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวไม้เองโบเองที่ได้ร่วมงานด้วยค่ะเขาก็น่ารักเขาก็แบบว่าเนี่ยดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับอีกเรื่องนึงเหมือนประมาณมันมีแบบประมาณว่านักข่าวในกองเข้าไปถ่ายทำแล้วเหมือนคอมเมนต์หน้ากันก็เรียกการ์ดมาหิ้วไม่ยอมได้ถ่ายทำจนกว่าจะให้นักข่าวนี้ออกไปจากกองมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ไหม
กองไหนเนี่ยพี่ ให้กาดเหรอเขาจะไปเอา
ในป่าเขาบอกว่าในป่าไปถ่ายทำใน
ให้การมาไล่นะ
การในกอง
ป่า ชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะมีกาดแถวป่าด้วยเหรอพี่
ไม่ใช่แบบว่า PR ในกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อันนี้ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลย
เคยมีเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ไหม
เกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องพวกความเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคนมองว่าเป็นเราคนแรกเลย
ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่มีไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยค่ะ
อืม
ปุ๊กซีเรียสไหมแบบคนจะมองว่าเราเป็นนางเอกแบบเรื่องเยอะ
ไม่ซีเรียสเลยค่ะหนูเชื่อว่าหลายๆคนที่มีโอกาสได้ร่วมงานนะคะก็คงตอบแทนเราได้อันนี้หนูคงไม่ขอแบบพูดอะไรเยอะคือหนูว่าสามารถถามได้กับคนที่เขาเคยมีโอกาสร่วมงานกับเราอ่ะ
เจอข่าวแบบนี้จะไปขุดคุยไปดูไหมครับว่าทำไมเขาถึงลงข่าวเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูรักในอาชีพหนูแล้วหนูก็ทำงานทุกๆวันอย่างมีความสุขแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้ผลงานของเราเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนแล้วก็ทุกๆครั้งที่ on air หนู มีคนชื่นชอบผลงานเราเพิ่มแค่นี้หนูรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วค่ะในส่วนอื่นๆก็
เออ
คงไม่ได้แบบซีเรียสอะไร
ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน
ไม่ใช่
โอเค
อย่างปุ๊กเองพอว่างปุ๊บแบบต้องเข้าไปอยู่ในรถเลยหรือเปล่า
กังวลไหมแบบว่าพอข่าวมัน
มาแล้วแต่ละครที่เราเล่นค่ะถ้าสมมติว่าตอนที่เล่นเพื่อนแพงอย่างเงี้ยเราเป็นเด็กแบบโซนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอยู่กับทีมงานเหมือนเป็นการแบบเป็นตัวละครตัวนั้นตั้งแต่แรกอย่างตัวมุกรินอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบซีเรียสแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับตัวเองไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างตามที่หลายๆคนได้มีโอกาสได้ดูละครนะคะเราก็จะเป็นตัวละครตัวนั้นตั้งแต่เช้าที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ